เราไปติดตามเหตุการณ์ด่วนก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับที่สุโขทัยเพราะว่าบ้านหลังนี้อยู่ริมตลิ่งแม่น้ำยมแล้วเอาจริงน้ำมันลดเนี่ยนะฮะปรากฏว่าบ้านซึ่งอยู่ริมตลิ่งเกิดดินสไลด์หลังจากนั้นคนทั้งบ้านเก้าชีวิตนะฮะตกลงไปในน้ำนี่คือนาทีตอนที่เขาพยายามจะช่วยคนซึ่งติดอยู่ในโคลนนี่คือภาพตอนกลางวันช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงเย็นที่เพิ่งผ่านมานี่คือลักษณะตัวบ้านนะฮะซึ่งไหลลงไปในแม่น้ำยมจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะคนที่ตกลงไปเนี่ยเห็นบอกประมาณเก้ากว่าคนในจำนวนเก้าคนเนี่ยทยอยขึ้นมาได้หมดแล้วแล้วมีติดอยู่ในโคลนจริงๆเนี่ยอีกสามคนเนี่ยนะฮะนี่คือภาพเมื่อตอนประมาณสักบ่ายสาม สามคนที่ติดอยู่ในโคลนเนี่ยชื่อว่าคุณพิทักษ์คุณราเชนแล้วก็เด็กหญิงชุติมาสามคนนี้คุณผู้ชมฮะเป็นคนซึ่งต้องบอกว่าวิกฤตที่สุดเดี๋ยวจะมีภาพตอนเย็นที่เพิ่งผ่านมาเลยทีมงานลองเอาภาพตอนเย็นที่เพิ่งผ่านมาเลยก็ได้นะฮะเพราะว่าคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าบ้านตอนนี้มันหายไปทั้งหลังแล้วเพราะว่ามันตกลงไปอยู่ในโคลน นี่ฮะและนี่คือช่วงตอนเย็นที่เพิ่งผ่านมานะครับ ผู้สื่อข่าวของเราแจ้งเข้ามาว่าสามคนที่ติดอยู่ในโคลนคุณพิทักษ์กับคุณราเชนเอาขึ้นมาจากโคลนได้เรียบร้อยแล้วเหลือเด็กหญิงชุติมาอีกคนหนึ่งถูกไหม
ใช่ฮะยังไม่พบตัวฮะเจ้าหน้าที่
อายุสิบขวบนี่ฮะ
สิบขวบ
ไหนลองฟังเสียงหน่อยนะฮะตอนเจ้าหน้าที่นี่เข้าไปช่วยนะฮะเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะ
เอาขึ้นบนอีกเอาขึ้นบนอีก จ้าจ้าเตรียมสายรัดเด้อเด้อ ขึ้นแล้วครับหนึ่งราย
คุณผู้ชมครับขอเทียบเคียงนี่ฮะอันนี้คือตอนลำเลียงคนออกมาสองคนนะฮะที่เมื่อสักครู่บอกก็คือมีคุณพิทักษ์กับคุณราเชนส่วนทางด้านน้องชุติมาอายุสิบขวบถูกดินทับร่างเจ้าหน้าที่พยายามจะค้นหาอยู่แต่ประเด็นก็คือถ้าดูจากขวามือคือเมื่อตอนช่วงบ่ายที่ผ่านมาซ้ายมือคือภาพล่าสุดเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมฮะจะเห็นว่านี่คือการลำเลียงคนออกมาจริงๆแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือเห็นบอกว่านอกจากคนที่ติดอยู่ในโคลนเนี่ยอาการโคม่าทั้งหมดเลยถูกไหม
ใช่ฮะโคม่าทั้งหมดฮะแล้วก็เราไปเจอญาติของคนที่เขาประสบเหตุนี่แหละเขาบอกว่าบ้านหลังนี้ก็คืออยู่กันเก้าคนตอนช่วงเกิดเหตุกำลังเก็บของกันอยู่ที่บริเวณหลังบ้านแล้วเข้าใจว่าน้ำเนี่ยมันเซาะเข้ามาเรื่อยๆจังหวะนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่น้ำมันเซาะแล้วทำให้บ้านเนี่ยทรุดตัวกลายเป็นว่าโคลนที่อยู่ริมตลิ่งก็เลยมาทับร่างของผู้ที่สูญหายเนี่ยฮะ
ไหนลองเปิดภาพตอนช่วงเย็นที่เพิ่งผ่านมาหน่อยนะครับเพราะเราได้คุยกับคุณทวีศักดิ์คุณผู้ชมฮะเป็นญาติของผู้ที่สูญหายคือคุณทวีศักดิ์บอกว่าพอน้ำมันลดเนี่ยเข้าใจว่าดินเนี่ยมันน่าจะเกิดการทรุดตัวหลังจากนั้นคนในบ้านกำลังเก็บของจะย้ายของออกจากบ้านเพราะรู้สึกว่าบ้านมันไม่ปลอดภัยอยู่ๆมันคลืนลงมาทั้งหลังลงสู่แม่น้ำเลยฟังเสียงทางด้านญาติคนหายหน่อยครับ
ก็อยู่ๆมันก็ลงแต่รู้แล้วว่ามันที่ว่ามันจะลงอ่ะ
อ๋อ มันทรุดเหรอครับผม แล้วมันดังยังไงครับ
ควากไปทีเดียวเลย
อ๋อแล้วมีใครอยู่ในบ้านไหมตอนนั้นอ่ะ
อยู่ข้างล่างกันหมดอยู่เก็บของกันหมด
อ๋อ อยู่ช่วยเก็บของหลายคนไหมตอนนั้นอ่ะ
อ่าอยู่นี่นะ
ตอนนั้นมันหลายคนไหมที่อยู่อะครับเป็นสิบคนไหม
สิบสิบกว่าคนเอง
อ๋อแล้วมีคนเจ็บกี่คนที่ร่วงลงไปเจ้าของบ้านเลยครับ
ห้าคน
ห้าคนเหรอร่วง
ลงไปหมดเลยที่ว่าสิบกว่าคนนี่ลงไปหมดเลย
อ๋อไหลลงไปหมดเลย
อ่าแต่มันวิ่งขึ้นทัน
อ๋อ
วิ่งขึ้นทัน
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันทางด้านรองผู้ว่าสุโขทัยเองเนี่ยนะครับคุณสงวนมาเสนาใช่ไหมซึ่งรักษาการแทนผู้ว่าได้ลงไปในพื้นที่ดังกล่าวนะครับเพื่อบัญชาการติดตามหาร่างเด็กซึ่งยังสูญหายอีกหนึ่งคนขณะที่ทางด้านของพี่กู้ภัยก็ยอมรับว่าอุปสรรคก็คือวันนี้ก็คือเรื่องดินโคลนนี่ภาพที่เห็นคือคนที่จมอยู่ในโคลนนะฮะเขากำลังขุดเอาร่างขึ้นมาเดี๋ยวมีเสียงกู้ภัยด้วยนะครับลองฟังดูหน่อยครับ
ข้างบนตอนนี้ก็เกรงว่าดินข้างบนจะสไลด์ลงไปอีกรอบนึงครับเพราะว่ามันไหลลงไปเรื่อยเลยครับ
แล้วมีผู้สูญหายติดดินกี่คนที่พอ
ที่ที่พบก็คือตอนนี้สองคนที่ที่เจอแล้วครับ
ที่เจอแล้วคือสองคนแล้ว
ที่ยังเอาขึ้นมาไม่ได้ครับ
คือเป็นเด็กเรือนผู้ใหญ่ตอนนี้
เป็นผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่สองคนที่สูญหายแล้วเด็ก เจอไหม
ตอนนี้ยังยังไม่ทราบ
คุณผู้ชมครับมีรายงานว่าในส่วนของทั้งสามคนที่จมลงไปในโคลนที่เอาออกมาได้แล้วสองเหลือเด็กค้างอยู่ในโคลนอีกหนึ่งในจำนวนนี้เห็นบอกว่าอาการโคม่าเนี่ยนะฮะและเบื้องต้นเห็นบอกแจ้งว่าหนึ่งในนั้นก็คือคุณราเชนใช่ไหม
ครับ
ที่ผู้สื่อข่าวแจ้งเข้ามาว่าเสียชีวิตบ้านทั้งหลังมีเก้าคนนะครับคุณผู้ชมฮะและขณะนี้เหลือติดอยู่ในโคลนอีกหนึ่งคนจริงๆจะมีภาพนิ่งของผู้รอดชีวิตด้วยไม่แน่ใจว่าเอาภาพมาออกอากาศทันไหม ถ้ามีลองขึ้นภาพนิ่งให้ดูสักนิดหนึ่ง เพราะเดี๋ยวจะเห็นภาพของผู้รอดชีวิตคุณผู้ชมฮะ ในส่วนของแต่ละคนเลยเนี่ย ทีมงานเปิดภาพกลางคืนค้างเอาไว้ด้วยครับ ไม่ต้องเอาภาพกลางคืนออกครับ เพราะมันคือเหตุการณ์ล่าสุด แล้วก็จะมีภาพของคนที่เขาช่วยขึ้นมา หลายคนเนี่ยตอนที่ช่วยขึ้นมาเนี่ย คุณผู้ชมจะพบว่าคือตัวเนี่ยเปื้อนโคลนลงไปหมดเลย บางคนอาจจะบอกขอภาพกลางคืนทางซ้ายมือหน่อยสิฮะ เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยดูจากระดับน้ำคือมันแห้งไปหมดแล้วเพียงแต่ว่าเข้าใจว่าโคลนมันน่าจะลึกพอสมควร
เนี่ย
นี่ก็เลยทำให้บางส่วนเนี่ยนะฮะ ณ ขณะนี้ทั้งหมดแปดคนออกมาได้ นี่